สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมจีนน้ำยาลาวนะ ซึ่งวัตถุดิบก็จะมีพริกแห้ง กระชาย หอมหัวแดงนะคะ แล้วก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดสำหรับปลานะคะปลาเราใช้ปลานิลก็ได้หรือปลาทูก็ได้ นี่เราเราใช้ทั้งสองอย่างผสมกันนะ เพื่อจะได้น้ำเข้มข้นนะคะ พริกแห้งก่อน ก่อนที่เราจะไปโขลกนะคะ เราก็ต้องเอาไปต้มในน้ำเดือด ซึ่งเราตั้งน้ำเดือดไว้แล้วนะคะ ต้องประมาณสักห้านาทีนะคะ วันนี้เราจะไม่ใช้ตีนไก่ เราจะใช้เลือดไก่นะคะ ก็จะมีเราใช้น้ำปลาร้าปรุงรสพร้อมด้วยน้ำปลา น้ำปลา
โอเคน้ำปลา
นะคะ ที่เราจะช่วยปรุงรส เราก็จะตามไปด้วยปลาทู แล้วก็ปลานิลนะคะ ต้มให้สุกแล้วค่อยมาโขลกนะคะ ตอนนี้เราเอาปลาไปต้มก่อน นี้เราก็ตักพริกแห้งที่เราต้มไว้ห้านาทีนะคะ เอามาโขลกรวมกับกระชาย หั่นกระชายโขลกรวมกันได้เลย เจ็ดแง่ง ใส่เกลือไปหนึ่งช้อนชาใส่หอมหัวแดง หอมหัวแดงที่เราเตรียมไว้เจ็ดหัวนี่โขลกนี่เราไม่จำเป็นต้องละเอียดแค่ให้บุบแบบหยาบๆก็ได้ แล้วก็นำเนื้อเนื้อปลาทูกับปลานิลมาโขลกรวมกัน หอมปลาทู เสร็จแล้วเราก็จะมาแกะเอาแต่เนื้อโขลกไปก็จะโขลก โขลกให้เข้ากัน ให้เป็นเนื้อเดียวกัน โขลกให้เข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็เอาไปใส่ในหม้อที่เราเอาไปต้มปลาครั้งแรกนะคะให้มันเดือดสักครู่แล้วค่อยเติมเครื่องปรุง กระชายที่เหลือจากที่เราโขลกนะเราก็เอามาทุบๆใส่ลงไปในหม้อนะคะ ตอนนี้เดือดแล้วนะคะ ก็น้ำปลาร้า
ประมาณหนึ่งทัพพี
หนึ่งทัพพี น้ำปลาหนึ่งทัพพี เตรียมใบมะกรูดไว้ หลังจากที่เราปรุงรสเสร็จแล้ว เราก็จะเอานี้โรยพร้อมด้วยเลือดไก่หั่นเลือดไก่เป็นลูกเต๋า ลูกเลือดไก่เป็นลูกเต๋า ชิ้นเล็ก ก็ไม่เล็กมากพอคำ เล็กมากก็จะเละ ช้อนฟองออก ต้มให้เดือดสักครู่ ให้ตะไคร้มันออก เราใช้คนอร์แทนนะคะ เพื่อความเข้มข้นคนอร์ไก่ค่ะ พอเดือดแล้วปรุงรสแล้วทางก็ตามไปด้วย เลือดไก่นะคะ เดือดแล้วก็ชิม รสตามชอบ โรยด้วยใบมะกรูดนะคะ เพื่อดับกลิ่น ข้าวปลา ทำให้หอม สักครู่แล้วก็ ปิด เตาไฟได้เลย พอดีได้ที่แล้วนะ เราปรุงรสเรียบร้อยแล้ว เราก็ปิดไฟนะคะ พร้อมเสิร์ฟ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำขนมจีน ลองทำดูนะคะ ทานที่บ้านสำหรับครอบครัวไม่เยอะ ลองทำดูอร่อยมากๆเลยค่ะ อย่าบอกใคร